คือจังไปตัดอ้อยล่ะตัดล็อกนี่ก่อนเด้อจั่งซี้
ตัดอ้อยไฟใหม่ไปตัดถือของผู้อื่นไหม เขาแก่แล้วมาเห็น
ใส่ เอามาเบิ่งก่อนนะหวิง
ตัดจนเลี้ยวๆแม่น้องเขาไหม ตัดของแปลงหนึ่งอีกว่ามันของแปลงหนึ่งละ
ปาดยายเบิ่ง
โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ใส่
วันนี้ตัวใหญ่หวกกูน่ะ
ผู้ไหนเนี่ยเราจะอ่อน
โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ปากแดงจังหา
ไปเอาไปใส่กระคุ
ลงมาที่ละนะมากันยัง มาก็มายัง
แล้วยันแล้วบ่อยากสอนไป
โอ้ยก็ไปกินน้ำเถอะ
ว่ากูอีกขั้นเรียกมันกิน
โอ้
จะน่าก็ไม่พุ่น
งามเนาะฮวกแหม
น้ำมันใสมันสูงไงน้ำมันไหล ไม่บอกมีขี้ฝุ่น
มาลงเลือกเด้อ
หลายเลย
ข้าวเดียว เบิ่งแมงดาตัวนั้น
ว่าเป็นหมู่นี่เนี่ยกูเห็นมันแล่นขึ้นแล่นลงกูระวานปลาดุกคอก
พวกข้างที่แล้ว
เอ็มบิงเลย
อ่อนมันก็ใหญ่
มาสอนอีกก็ได้อีกเด้นี่
ไหนมื้อนั้นนี่ไทยก็ไปหลายเติบอยู่เนาะ หุ่นดินดินแต่ละมึงมาสอนมื้อนั้น
กำลังนึกเสียดายอยู่
เสียดายในใจ
กูสอนไปมันบ่มีผู้
ใส่ให้แม่เบิ่งก่อน
กูว่าตี บ่มีผู้บี
เอ้ยมื้อนี้พาพี่น้องมาสอนตอนค่ำๆมีแต่ตัวงาม เอาใส่
ผู้เบิ่งผู้กดเบิ่งสิว่าป้าดว่าสิที่เป็นตาแซ่บสิว่าที่แบบผู้กินเป็นน่ะเนาะ
กล่องคือมัว
เด็กกินเป็นเบิดก็หวก
วันนี้ไม่ได้ลงเอง มื้อนี้ส่งตัวแสดงแทน
กล้องลงเองว่าติ
<laughs> วันนี้มีนักแสดงแทน
นี่ตากล้องลงเองว่าติ
แม่น
ตากล้องจับกล้อง
ตากล้องลงเองเลย <laughs>
ขาหน้าหัวขา แดง
ก็สิไปยัน
หัวดำไปขาไปข้างหลัง ขาง่ายครับ
ได้หลาย สอนข้าวเดียวเนาะ ว่ะ เบิ่งเด็กหน่อยเล่นน้ำ กองเชียร์ก็เยอะ
เอาออกขาซะแม่ ขาออกแม่
กองเชียร์ก็เยอะ เออได้หลายแล้วว่ะ กายกินแล้ว
ขาแม่นถิ่มแต่แม่นไปหาจอของคนนี้
มันก็บ่ได้ย่างมาทางนี้
มันกินยอดอ่อนมันจ้ะ อีแมงบงเนี่ย อันยังมักแล้วยอดอ่อนๆ ขามตายเบื่อรวดมาหาของคน ใบตอง
หาแนวมาฉีดมัน
ใบตองบืดบ่อยากเสียงมาไปลง
โอ้กายกินแล้วนี่ มันก็ตัวใหญ่ๆยาย ผมไปเอาวิ่งมาสอน
ขึ้นโค้งดี
แม่น พุ่นล่ะ
ตัวน้อยบ่ขึ้นโค้ง
เอาถือวิ่งมาสอนซอยกันพี่น้องพุ่นล่ะฮวกหลายฮวกอยู่บ้านเจ้าของ
ศึกษาเจ้าของ
นี่ฮวกอยู่บ้านเจ้าของนี่ล่ะ
ศึกษาเจ้าของ
หากินกลับบ้านนี่ล่ะมื้อเนี่ยบ่ได้ไปไส คุณคนสอน
ไปเอาจากไหน
มีแต่กองเสีย
กองเสียหลายบ่ลงนะ
ไปเอาวิ่งมาสอนกะจังวะ
ชีวิตบักนั้น บักใบนั้นว่าแต่ห่วงยังหลายชีวิตตัวว่าติ
บ่ไผเสียจังไดล่ะอยู่สา เบิดอันนี้ฮวกบ่ได้เลี้ยงเด้อพี่น้องอันเนี้ยฮวกธรรมชาติจ้ะ มาอันมันมีน้ำมาขังก็เลยมาไข่ใส่ นี่ มาไข่ใส่ให้เราได้กิน
ยังมาคืนกับห้องตาแอดตาแอดตาแอด
<laughs> เพราะมันอยู่นอกบ้านเนาะ เป็นสระ
มาได้กับตาแอดตาแอดอยู่ล่ะ
อยู่ในเห็นเขามาเห็นเขาออลงนี่ เจ็บมือมันนี่เป็นห้องมันน้ำแห้งอยู่
น้ำมันห้องไหมตาแอดตาแอดตาแอดขนาดว่า
แต่ละบาท
จะไปยี่บางเห็น
แต่ละบาทเยอะมากพี่น้อง
เนี่ยออกเนี่ย
ยี่บางมา
จังค่อยไปเรียก
ตอนใจละ
คักแน่หวก
ตัวงามเนาะ
หวกหางดำ
งามตัวห้องปากแดง
หวกหางแดงมีสุอยาง แมงดาน้อย พุ่นล่ะมีสุอยางเป็นตาแสบ
อ่านกินเขา
<laughs> เป็นตาแสบ
กูสิได้กินหน่อย
โซฟีมือตัวเนาะโซฟีมือตัวเนาะ
โอ้ย อยากอายสินเด้
มันกิน มันกินเติมมาสองคำมันบวกว่า
ไอ้กินค่ะ
นี่ยังผู้ใด
สองอันนั่นล่ะ
เอาออกคูลงมา
ไปกินคำไงสิ
นี่ไม่ใช่หัวข้างเด็กข้างดำมัน
กินแล้วมันก็เจียงคือเจียงคือเบิดเนาะ
ใส่
เบิดจิ
เอาเบิด
โอ้เขียดอีโมหลายแถอยู่ขอฟังไหม
สั่งมาว่าสั่งเขาว่ามาตัวที่แรกก็ว่าสั่งเขา
โอ้
วันนี้ว่าสั่งเขาอีกบัดนี้กินนี่ยังกระดอกกระเดีย
ลงไปบ่ได
ไป
ขา
้
แม่สั่งให้จักขา
บ้าเยอะจังเลยเดี๋ยว
เป็นหัวข้างคนเคยที่โมบุละไม่ใช่คน
ปาดยาย
เอ
ออกแล้วออกแล้วออก้แล้ว
ยขาวจานปานอยู่
ปาดบาทนี่แม่ ตัวใหญ่คักอ้วน
นี่หัวแขน
ปาดพี่น้องมึงดู
แขนดำ
ตะอ่อนบ่
เต็มเป๊ะเต็มเป๊ะ
อ้วนคัก ปาดบาทนี่แม่ ตัวอ้วน
เอาเบิดสะบาดนี้ละ
ขึ้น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 
<laughs>
มึงไงมึงมาหลักหลักนี่
มันล้างอะไรเดี๋ยวมันล้างตะบวช
โอ้ยอยากกูได้
ค้าอันต้นอันนี้เนาะ
เป็นซิกแซก
ถ้าถึงค้านั่นแหละ
แดงใจไว้ ปันพาลิปสติกเว้ย
มันก็ตัวใหญ่มันเบิดซ้ำนี่ล่ะ
บดใหญ่แล้วมิแต่สิขึ้นขา
มันไม่อยู่จบอะไรมันเป็นไงหรอก
อันนี้เห็นมันเป็นขามัน
มิแต่สิขึ้นขา
คือบ่ บาทเนี่ย โอ้ พูดละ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 เพิ่นอยากโซ่พี่น้อง
ปา ดยายเบิ่งยาย
เว้ ยแต่ตัวใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปใกล้กัน
หลายหลายหลาย
น้องมื้อนี้มีตัวแสดงแท้ยังคือหมานแท้มื้อนี้แหม หมานก็สาวผู้อีกต้นมื้อนี้แหม อยากโซ่
เกี่ยวห น้าตาตัว
พุ่น
เกี่ยวหลายเตี๋ยวตัวไหนเพราะอะไร
ขึ้นมา
คัก
เอากันเราพยายามบัดพยายามบัดไม่ได้กินนะ
<laughs> มันอยากหวกเมดอ่ะ
โอ้ยกูกินแน่สู
เดี๋ยวจะปากกันจะปากกัน
บ่ยังเพิ่นบ่สอนแม่เนาะ
เออว่าสอนเนาะไง
แล้วว่าลงเลยล่ะ
หมดน้ำ แล้วว่ะ
บ่หมอดบ่แมดล่ะ
หางคือยาวแท้
<laughs> คักแม่มึงเนี่ยสอนข้าวเดียวนึงแม่เนาะ
งามงามกว่ามือนั่นเนาะ
ตัวเงี้ยเด้
มือนั่นมันตัวน้อยอยู่
อืม
บ่หางดำอันเนี้ย
หมอดน้ำ มึงดากมึงดาตัวนั้น
แม่มันอยู่ใส่
เดี๋ยวมืออื่นนี่ไทยมันก็ออกล่า มือเว้นมันว่าสิมาลงเด้อกูเลยว่ามีแนวกินอยู่ กลัวกูซุปหน่อไม้ว่า
เอามื้อนี้คือบอกมาลงสอนน้ำกันอยู่
มันลงอยู่เด้กูว่า มันว่าไทย
บัดนี้ก็งามคือกัน
ปาดนี่แม่หัวอันหัวอุปูดอยู่
ปากแดงจริง
เพราะอะไร
เครื่องกับคู่เลยเด้ล่ะ
คือครูเราร้านเรา
ยายเราย่านเบิดว่า
ไม่ยานเบิดไม่ยานไม่ได้กิน
เดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวเบิ้งอยู่
ใช่ แต่ก็มีได้ยินเข้าหลังมีของหางของนั้น
มันหลายอยู่
หลาย หางดำมันหลังหลาย
หางดำ
หางแดงมันอยู่น้ำฟังที่จมมันหลายปวด
อิหยังล่ะหัวหยัง โอ้ย ใครหนีแม่ใคร
ยังล่ะ
กูเห็นงูไปทางนั้น
หัวงูใคร
งูป่า ไปแล้วไปทางสูนั่นล่ะลอยไปแล้ว
ใครขึ้นไปแล้ว
ขึ้นแม่ใคร งูป่า
ใคร
งูป่าลอยลงไป
ขึ้นมาลูก
ขึ้นมา อีหลีมันไปทางนั้นล่ะกูเห็นวังหัน
ลูกก็เล่นน้ำงูป่าลอยลงไปพุ่นล่ะ
ขึ้นแม่ งูป่าไปแล้วเห็นแตหัวแม่ยายอีหลีเด้มันลอยไปทางนั้นล่ะวังหัน
ขึ้นไว้บ่คันนะ
โอ้ยกูสะใจเด้อ
เห็นแตลอยเห็นแตหางเห็ดหัวไปจังซี่แม่
คือมาบอกมันแต่โดนพุ่น
แล่นขึ้นไวโลด
ฉันหัวแต่เห็น มันไปทางนั้นล่ะวังหัน มันไปทางนั้นล่ะใคร เห็นแตหัวลุดๆๆไปจังซี่แม่ฉันเบิ่งคักคักฉันเอามันอีหยังปะนะ มันนี่เลี้ยวไปเป็นเอาไปมัน
หวกอยู่บ้านเจ้าของเด้อพี่น้อง บ้านพี่สาว
มันย่านหลาย
มีสระน้ำเลยมาไข่ใส่แต่ว่าน้ำนี่จักหน้อยก็แห้งแล้วล่ะวะเก็บน้ำบ่อยู่
ไปเกยออก แม่มึงนี่มึงคักบ่บะ น้ำนาบ่ล่างนั่น
<laughs> ย่านงู
เปิดน้ำออกล่างไป
แม่บาทเนี่ย
ย้ายวงสิดินไซ
โอ้ย
ออกไปก่อน
ลงไปเลยยังกี่ตัวไม่เรียกไปล่างลงมาล่างดี
แม่บาทนี่ลูกคอยพี่น้อง
ลงมาล่างดี
มาล่าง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 พอมาหาพอแล้วมาพอแล้วมาพอแล้ว
พุ่นไปลงน้ำพุ่น
มาพอแล้ว
นี่ลงน้ำพองมึงนี่มาลา
เนี่ย
มาพอ
ทั้งนั้น
ลงทางนี้ก็ได้นี่
มาสิ
ตัวคือสกปรกจังสั้น
มึงจะไปไสบัดเนี่ย
มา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 
มาล้างตัวก่อนลูก
มาแล้วมาแล้ว
มึงจะไปทางไหนบัดเนี่ย
เครียดแล้ว
มามาลักตัวกันเร็ว
ไปแล้ว
หาพอกันเร็ว
มึงจะไปไสบัดเนี่ย
มามาพอเร็ว
เครียดแล้วเครียดแล้วไปใส่บูบาน
เอาพอล้างตัวเลยมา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 
พาลูกมาล้างตัว
มาครับมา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 
ขึ้นรถแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ละจ้ะหวกมีแต่ตัวงามๆพอกันไม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า